<laughs> ไม่งั้นก็รุ่นนี้ เนี่ยรุ่นสมิลาเนี่ยรุ่นเดียวกันเลยเจ้า ฮอนด้า หนึ่งเก้าห้าห้า นี่รุ่นเนี่ย เกิดพร้อมเจ้าเลยเนี่ย อันนี้หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ชอบรุ่นไหน แบบไหน สไตล์ไหน โอ้ย เปิดเพลง จะเพลงแดงๆทั้งนั้นเลย เอามันมี มันมีหลายแบบไง มันมีหลายแบบหลายสไตล์ แปลว่าคลิปเคยติดแดงหมดแน่เลยเนี่ย ไทอัม หนึ่งเก้าหกเจ็ด ไทอัมหนึ่งเก้าหกเจ็ด เนี่ยไทอัม คันนี้ก็เท่นะเนี่ย ป๊อปปี้ <laughs> เท่อยู่เด้เนี่ย เก่าพอยัง เก่าพอยัง ไม่ใช่จักรยาน มอเตอร์ไซค์ค่ะ มอเตอร์ไซค์ แมงกะไซ ไม่ใช่จักรยานเด้อนี่ พี่น่าน สวัสดีค่ะ <laughs> ค่อยก็ว่าค่อยนิ่งแล้วนะ ทำไม มันสั่นแบบไหนบ่เข้าใจ มัดล้อเครื่องบิน <laughs> เกิดล้อเขาไม่กลางทำไงล่ะ โอ้ พากันเปิดเพลงฝรั่ง พี่ดุษณีสวัสดีค่ะ ไม่รอดแน่เลยคลิปนี้ <laughs> มีแต่เพลงฝรั่ง สังเกตรถทุกคัน ไม่ใช่จักรยานค่ะ ไม่ใช่จักรยาน มันสิมีมอโต้เนาะมีเครื่องยนต์เนาะ มีเครื่องยนต์ทุกคันเลย งั้นจักรยานธรรมดานี่แหละแต่ไม่ใช่ ทุกอย่างโดนประกอบโดนประดิษฐ์ นิ่งยังเนี่ย ยังไม่นิ่งอีกบอก ปิดเสียงอ่ะ ขออนุญาตปิดเสียง เดี๋ยวพาไปเบิ่งอาหารประจำชาติอีกรอบนึง <laughs> คนคนเริ่มหวานแล้ว เอาใครสั่งผัดกะเพราเมื่อกี้นี่มาดูเลย พาไปดูผัดกะเพราปิดเสียงเด้อ